สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมในช่องHunSa_ch นะครับผม นะนี่กับเซิร์ฟ Pixelmon Neko นะครับผม นะครับวันนี้ก็จะมาทำการปั้นตัวน้องปลาเพื่อไปสู้เอ้าเฮียไปไหนวะนะเฮ้ยไปไกลเกิน ตัวนี้เพื่อไปสู้โรงยิมน้ำนะครับผม แล้วก็ว่าจะเปลี่ยนเวลาลงคลิปเป็นหยุดวันพุธกับวันอาทิตย์นะครับผมเพราะว่าผมมีช่วงนี้เรียนด้วย เริ่มกับโรงเรียนจะเปิดวิทยาจะเปิดเถอะเปิดละเลยต้องไปฝึกงานนะครับ นี่วันนี้เราไม่ได้ฝากภาพตัวนี้กัน จากตัวนี้นะผมที่ผมดูมานะครับผม จากที่ผมไปเรียนรู้มานะครับผม ตัวนี้นะครับผมส่วนมากที่ก็อาจจะเล่นกันนะครับผมจะเล่นเป็น speed กับเลือดนะครับผมเหมือนเป็นแท้งนะครับผมส่วนมากจะไปแท้งมากกว่ามั้ง งั้นเดี๋ยวเราไป ฟาร์มเวลก่อนแล้วกัน ไปฟาร์ม HP ก่อน HP ไป อาจจะเป็นตัวน้ำที่โหดก็ได้นะตัวนี้ อุ้ย อาจจะเป็นตัวน้ำที่โหดก็จะเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวว่าสกิลท่าค่อยใส่ที่หลังนะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้เราอาจจะเปลี่ยนเวลาลงคลิปนะครับนั่นแหละที่พูดไปช่วงเมื่อกี้นะว่า เปิดเรียนแล้วก็ต้อง ไปเรียนนะครับผม ฝึกงานแต่ก็จะมีคลิปลงแน่นอนทุกคนจะพยายามทำนะครับผมคลิป พยายามทำคลิปนะครับเพื่อให้คลิปออกมาดีตลอดนะครับผมถึงผมจะตัดต่อกากๆก็เถอะ แล้วก็คอมเมนต์อะไรไร้สาระก็ช่างแม่งทุกคนไม่ค่อยสนใจแล้วนะครับผม เพราะส่วนมากก็ถ้าอย่างคอมเมนต์อะไรไม่เขียนยาวผมก็ปัดทิ้งหมดแล้วไม่ค่อยอ่านอยู่ดี เพราะส่วนมากไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์น่าจะมีพวกน้องๆมาบอก นะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจคอมเมนต์อะไร นะครับ อ่านแต่คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์บางอันที่ไร้สาระจะไม่ค่อยอ่าน เพราะเราไม่แคร์คอมเมนต์ไร้สาระนะครับผม แคร์ไปทำไมคอมเมนต์ไร้สาระ แป๊บนะเดี๋ยวนะอันนี้ไม่แทนกัน แทนกัน ต้องตีเกมรับเสียครบวะเนี่ย เฮ้ยต่อสู้ ตัวตียาวๆ เพื่อฟาร์ม HP นะผมก็ไปจะฟาร์ม speed แต่ว่าตัวนี้จะเล่นดีนะทุกคนเวลาสู้ผมว่าดีตัวเนี้ย ไม่สายตาผมนะผมว่าดีมากเลยนะ แต่ผมลืมเปิดเสียงเกมอีกแล้วอ่ะ เขาเปิดเสียงเกมแป๊บ โอเค เดี๋ยวดูในดิสแป๊บนะ โอเค โอเค มันจะมีเสียงอะไรเยอะแยะออกมาก่อนดีกว่า ทำการตีมันฟาร์มก่อนดีกว่า กิฟสี่กิฟสี่ กิฟสี่กิฟสองมาสี่กิฟสองมาสี่ อะไรประมาณนี้ไปทุกคนกิฟของมาสี่อะไรเงี้ยป่ะ ฮิวแป๊บฮิวแป๊บ กิฟสี่กิฟสี่ ฮิวของมาสี่ส่งของมาสี่กิฟสี่กิฟสี่เป็นไง เป็นไงเป็นไง คำพูดผมคลิปสี่คลิปสี่เกาของมาสี่คลิปสี่คลิปสี่ มันจะเวล100นะยังไม่ยังไอ HP มันเต็มยังวะน่ะ คลิปสี่คลิปสี่แต่ speed แป๊บเดียวทุกคน speed ไม่ได้นาน speed มันแป๊บเดียวจริงๆ ตอนนั้นในตัวลงยิมผมว่าผมมีตัวนี้ตัวละตัวหนึ่งนะคน แต่ว่าที่เหลือยังไม่มีเลยอ่ะ ทำไงดีไม่มีตัวลง แล้วก็ ผม ว่าจะหาอีกสักตัวหนึ่งแฮะ จะตัวอะไรไปลงจิมเพิ่มเดี๋ยวมันต้องใช้6ตัวในการลงใช่ไหม แต่เอาจริง เรามีสัก10ตัวก็ไม่ผิดนะเอาจริง ผมว่าไม่ผิดหรอกมั้งเพราะเรามี10มัน เวลาเด็กๆไปต้องมี6ใช่ไหมแต่ถ้าเราแบบ ฟาร์มตัวไปสัก10ตัวก็น่าจะไม่ผิดมั้งไม่เคยถามพี่ฟิวด้วยดิประเด็น ว่ามันผิดหรือเปล่า นะครับผมไม่รู้มันผิดหรือเปล่านะ เพราะส่วนมากก็ ไม่ได้สนใจอะไรครับเท่าไหร่ นะครับผม ลงยิมก็ลงแบบชิวๆนะครับ ไม่ค่อยได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะครับ ถึงจะรู้ว่าลงไปก็แพ้อยู่ดี แต่ก็ลงเหมือนเดิม เฮ้ยจะเวล100แล้วเฮ้ยนั่นเต็มยังวะ ฮะอยากรู้มันเต็มยังอ่ะ อยากรู้ว่ามันเต็มยัง มันเต็มหรือยังนะ แล้ว ก็ตีเวล100แล้วค่อยเช็คทีเดียว แล้วก็ทุกคนบางคนที่ดูคลิปนี้เปิดเรียนวันไหนกันอ่ะช่วยคอมเมนต์บอกได้ไหมผมอยากรู้ว่าเปิดเรียนวันไหนกัน อยากรู้มากเลยว่าเปิดเรียนวันไหนกัน เวล96แล้ว97แล้ว98แล้ว99ยัง99ไปแล้วก็100เป็น100ตีไปเลยทุกคน ว่าแต่น้ำแพ้อะไรบ้างอ่ะ ลืมดูเลย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะผมยังไม่ดูเลยว่าน้ำแพ้อะไรบ้าง เต็มยังนอ โอ้ยังเลย อีกน่าจะมาสักรอบหนึ่งนะทุกคน ดูผมจะเอาเลือกแค่2แล้วจะไปเอา damage แล้วนะ นี่ผมก็ไม่รู้นะ เวลาแข่งปรับไปเวล50สู้ทีละ2แต่ว่าก่อนจะเป็นปรับเป็นเวล100แล้วสู้ทีละ1เมื่อก่อนนะ ใช่ป่าวะเมื่อก่อนสู้ทีละ1ป่าวะ น่าใช่ดิเมื่อก่อนน่าสู้ทีละ1นะถ้าจะไม่ผิด อุ้ยยังไม่เต็มอีกเหรอเฮ้ยผมว่าพอแล้วมั้ง ผมว่าพอแล้วเดี๋ยวผมไปเอา speed ดีกว่า ไป speed ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือไปฟาร์ม เป็นพวก damage แทน ผมไม่อยากได้ผมไม่ค่อยอยากเอาเลือดเต็มเท่าไหร่เพราะไงก็ปรับเป็น50อยู่ดี นะ ตายเลยอ่ะ อุ้ยแปลว่า skill นี้มันไอ้นี่นี่แปลว่า skill นี้มันต้องสังเวยชีวิตนี่หว่า ใช่ป่ะ skill นี้คือสังเวยชีวิตใช่ป่ะ อุ้ยเฟี้ยวจังเลยนะ เฟี้ยวจริงนะจริง สังเวยชีวิตอะไรเงี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ เอาชีวิตเราไปเสี่ยงอ่ะเพื่อสังเวยชีวิตอ่ะเฮ้ยผมว่าเอา skill ไอ้หมัดเนี้ยเก็บไว้ก่อน คือแบบเราเจอเทพใช่ป่ะแล้วก็สังเวยชีวิตเราแม่งเลยง่ายดี เพื่อล้มล้างเทพออกนะผม speed ได้ยัง speed สามารถแป๊บเดียวน่าจะเต็มแล้ว speed ว่าแต่มีอะไรเหรอเดี๋ยวเช็คแป๊บนะ เหมือนจะไม่มีอะไรนะในดิสแล้วแต่มันแจ้งเตือนเหรอเมื่อกี้ มันแจ้งเตือนว่ะอ้าวชิบหายกดผิด นี่นะไม่ได้กด เต็มยังเนาะยัง ขนาดใส่ speed นะเนี่ย ยังไม่เต็มอีกเหรอ เต็มยังวะ โอเคเต็มแล้วแล้วก็จะไป speed ไป damage ดีกว่า ทีเดียวได้เรื่อง speed แบมโบ โอเคมันจะเต็มแล้ว โอเคเต็มเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราลองไป warp สักที่หนึ่งเพื่อลอง test ตัวดูอุ้ยตอนนี้ฝนตกอีก ฝนตกอีกแล้วใน Minecraft คงจะแหลกไม่น้อยแหลกปะวะ คงไม่แหละคงไม่แหลกหรอก ไม่แหลกหรอกมั้ง เอ้ยขอโทษหดขอโทษหน่อยดิ ขอโทษโทษโทษหน่อยเหมือนที่นี่จะไม่มี ไปที่นี่กัน มา อุ้ย บาอีกแล้ว ไหนวะลองสู้เราใช้ skill ดิ อุ้ยตายเลย ไม่ใช่เอาไว้ skill นี้ใช้ได้เดี๋ยวคน ไปเดี๋ยวไปใส่ skin ของมันกันดีกว่า ไปที่ CP เอ้ย PC ไปที่ให้ warp ดิ warp ดีวะ แหลกปะ คงไม่แหลกหรอกโอเค ฮิวกันฮิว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  ไหนดูดิ ดูข้อมูลของ เราแป๊บ ข้อมูลของเราถ้าคนใส่ มีดังนี้ อันนี้ปะวะ แป๊บนะดูแป๊บนึงทุกคน ไม่ใช่ เหมือนค่าคนที่ใส่คนใส่อันแรกมันจะใส่ไปแล้ว อันที่สองจะเป็น อันนี้เหรอ นี่เหรอ อันที่สาม เหมือนน้องจะไม่ค่อยมีท่านะแป๊บนึงผมขอดูตัวน้องหน่อยดิ มันปะ นี่อย่างนี้ใช่ปะ ท่าสุดท้าย ท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายเหมือนจะ ต้องเรียนเอาแต่ไม่เป็นไรนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันแต่เราลองหาท่าอื่นดูใส่ไปดูครับ ลองหาท่าอื่นใส่ไปดูนะครับผม นั่นก็คืออะไรอ่ะ เอ๊ะแต่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมั้ง หรอกประมาณนี้แล้วกัน เอ๊ะ ลองไปหาตัวสู้สักตัวดีกว่า เป็นที่ไหนดี เอ๊ะที่ไหนดีนะ ที่นี่แล้วกัน ถึงจะรู้ว่าแม่งฝนตกไปเลย ใครตอนตรงนั้น ขอน่าจับโปเกมอนย้ำไปแหละ เราก็ไม่จำเป็นต้องสนใจ เรามาสู้กับไอ้พวกนี้ดีกว่า มา ปูน้อยขอลอง damage หน่อย ด้วยน้ำผู้โจมตี ก็ถือว่าตีได้แหละ ประมาณนี้แล้วกัน อุ้ย ความที่กลับมาเนี่ย โอเค งั้นคลิปนี้เดี๋ยวขอประมาณนี้นะทุกคน นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ ก็ใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย